เอาละครับ เดี๋ยวลองมาดูในส่วนของตัว new feature สำหรับการ convert drawing PI ที่เป็น CAD ไฟล์ทั่วไปนะครับสำหรับตัวงาน PI diagram นะครับ เดี๋ยวลองมาดูว่าในตัว drawing เนี่ยของเราตอนนี้เนี่ยอุปกรณ์ symbol นะครับ อย่างที่เห็นตรงนี้เนี่ย equipment เราก็ต้องเตรียมเอาไว้เป็นบล็อกก่อนนะครับ ซึ่งจะใช้ในการนำไปสู่การ convert ของตัว SolidPlant P&ID นั่นเองครับ ก็จะมีตัว equipment ต้นทางปลายทางก็ให้เช็คดูครับว่าเป็นบล็อกหรือยัง จากนั้นเราก็ไปที่ตัวฟีเจอร์นะ convert to P&ID drawing ก็จะมี dialog แสดงในส่วนของตัว item ตามลำดับนะครับในการ convert เริ่มจาก equipment ก็คือตัว symbol ที่เป็นตัวเครื่องจักรของเรานั่นเอง ถัดมาก็จะเป็นตัว process line คือเส้นที่เดิน process จากต้นทางปลายทาง reducer ในส่วนของ fitting valve แล้วก็ extra fitting แล้วก็ instrument และด้านล่างก็จะมีตัวปุ่มที่เรียกว่า synchronize tag ก็คือหลังจากที่เรา convert symbol จาก box CAD ทั่วไปเข้ามาในระบบแล้ว เราก็จะใช้ตัวนี้แหละ sync ในส่วนของตัว tag กำหนด tag number หรือชื่อเรียกของตัวอุปกรณ์ลงไปอีกทีหนึ่งเอาละครับ เราไปที่ตัว equipment นะครับ ซูมลงมาที่ตัว symbol equipment ตัวนี้นะ แล้วก็ไปที่ equipment อีกตัวหนึ่ง สามารถเลือกได้มากกว่า 1 ตัวครับในเวลาเดียวกันในการ convert หลังจากเคาะ enter แล้วนะครับ ก็จะเห็นว่ามี dialog ของตัว CAD box list ขึ้นมา สิ่งที่เราเลือก ตอนนี้ก็จะเห็นว่ามันมีบล็อกอยู่ 2 ตัวนะครับ ก็คือ desuperheat แล้วก็ economizer นั่นเองนะครับ ก็จะสังเกตว่ามันก็จะกำหนดเป็นชื่อ class name ให้กับเรานะครับ เพียงแต่ว่าเราจะต้องกำหนด type ให้สอดคล้องกับตัว SolidPlant P&ID ที่อยู่ใน Standard Symbol ว่ามันคืออุปกรณ์ประเภทไหน Equipment Tank Compressor อะไรต่างๆ โอเค ในที่นี้เราก็จะมีหลาย ๆ อย่างให้เราเลือกจัดเข้าไปในกลุ่มของเขานั่นเอง แน่นอนเราก็เลือกเป็น type ที่สอดคล้องกัน ถัดมาก็ใส่ตัว description ที่ตัวนี้เนี่ยก็จะไว้สำหรับถอด report นั่นเองนะครับ ถัดมาก็จะเป็น economizer นะครับ จัดกลุ่มลงไป ตัวนี้ก็อยู่ในกลุ่มของ equipment ถัดมาก็ใส่ description ตามที่เราต้องการ ในที่นี้ก็ใช้ชื่อเดียวกับตัว box name นั่นเองนะครับ จากนั้นกดปุ่ม convert แค่นี้แหละครับ เรา convert ตัว box CAD เข้ามาในระบบแล้ว ถัดไปก็จะเป็นในส่วนของตัว process line นะลองมาดูว่ากดลงไปที่ตัว process line มันก็จะมี dialog ขึ้นมาให้เราเลือกว่าเราจะใช้ตัว primary line secondary line อะไรต่างๆนะครับ แน่นอนอันนี้เราเลือกไปที่ primary line คือ line main process จากนั้นกดโอเค เราเอาเมาส์เลือกไปที่เส้น process ได้เลยครับ ต้นทางปลายทางมันวิ่งไปถึงไหนเราก็ select เลือกลงไป สังเกตว่าสิ่งที่ถูกเลือก Object ที่ถูกเลือกก็จะเป็นไฮไลท์สีแดงทำให้เราทราบนั่นเอง อันนี้เป็น line main process นะครับ มาเข้าตัว equipment ที่เรา convert ไว้ จากนั้นก็เคาะ enter ครับ ได้แล้วครับ เราก็สามารถทำได้เรื่อยๆครับ ตอนนี้เราสังเกตว่า convert แล้วเนี่ย มันจะเป็นเส้นสีน้ำเงิน ซึ่งสอดคล้องกับตัวโปรแกรมนั่นเอง ถัดมาเป็นในส่วน secondary line หรือ line minor นะครับ อาจจะเป็น line bypass line drain นะอย่างตรงนี้ก็เป็น line bypass ก็เลือกลงไปได้เลย อันนี้ก็จะเป็นการถามเหมือนกับตอนที่เรา ใช้ในส่วนของการเดิน process เลยเห็นไหมครับ ก็คือเราจะใช้ tag number จากต้นทางที่เราเลือกขึ้นมาหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็แน่นอนตอบ yes นั่นเอง เส้นหนึ่งนะครับ เป็น line bypass เหมือนกัน secondary line ก็เลือกไปที่เส้น line bypass เส้นคอมอยู่ด้านล่างนะครับครับตอบ yes ครับ ได้แล้วครับ ในส่วนของการ convert process line ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของอุปกรณ์ถัดไปนะครับ convert ในส่วนของตัว valve ครับ เราก็เอาเมาส์เลือกไปที่ชื่อบล็อกของ valve ตัวใดตัวหนึ่งฮะ มันก็จะรู้ให้เองว่า valve ตัวอื่นที่เป็นชื่อบล็อกเดียวกัน มันก็จะถูก convert ไปด้วย จะเห็นว่า block name ก็คือมันเจอแล้ว 1 ตัวนะครับ เป็น globe valve นั่นเอง เราก็กำหนด type ให้สอดคล้องกันนะครับ ก็คือเป็น hand valve แล้วก็ใส่ในส่วนของตัว description ที่จะใช้ในการถอด report นั่นเอง หรือ take list นั่นเอง จากนั้นก็กดปุ่ม convert ไป สังเกตว่าตัวที่ถูก convert มันก็จะเป็น symbol อีกสีหนึ่งตามระบบที่เราตั้งก็คือเป็นสีเขียวแล้วนะครับตอนนี้ก็จะเป็นตัว instrument นะครับเลือกไปที่ instrument ที่เราจะลอง convert อันนี้เป็นหัวบอลลูนก็กำหนด type ครับ อันนี้ก็เป็น general instrument นะใส่ตัว description ที่ใช้ในการถอดของโอเคก็ใส่ตามชื่อที่เราต้องการได้ทันที จากนั้นก็กดปุ่ม convert นะครับ เสร็จแล้วเราจะลองทำการใส่ tag นะครับ โอเคเราก็เลือกไปที่ equipment ตัวที่เราต้องการตัวแรกครับมันก็จะเจอชื่อตัว symbol นะครับ เสร็จแล้วสิ่งที่เราต้องการก็คือว่าเราจะกำหนดในส่วนของการใส่ข้อมูลของตัว tag นั่นก็คือเราจะใช้ตัว tag ที่เป็น text ที่มีอยู่บน drawing นั่นเอง เอามา map field กันนั่นเองนะครับ ก็อย่างเช่นก็ตอนนี้มี type กับ number เราก็เลือก drop down นี้เลือก type number ก็เลือก number นะครับ เขาจะดึงค่าเข้ามา เสร็จแล้วกดปุ่ม done นะครับ sync ต่อครับ add กดปุ่ม add เลือกไปที่ตัว equipment ตัวที่ 2 นะครับ ก็เป็น ตัวเราใช้ text ที่มีอยู่บน drawing ได้เลย ดึงมา map นะครับ type ก็เป็น DSS number ก็ 01 เสร็จแล้วกดปุ่ม done ถัดไปนะครับ process line เลือกไปที่ตัว process line ของเราได้เลยที่เรา convert แล้วก็จะเจอเส้น process line นะครับ จากนั้นก็เลือกไปที่ text ข้อความที่เป็น ส่วนของในตัว Drawing นะครับ อันนี้เราก็ทำการ map field ได้เลยครับ ว่า size spec number แล้วก็ insulation thickness ตามข้อมูลที่เราตั้งในระบบของตัวโปรแกรมให้มันสอดคล้องกัน จากนั้นกดปุ่ม Done หรือจะเป็นในส่วนของตัว valve valve ก็จะมีสังเกตว่าเราเลือกไปตัวเดียว แต่ก็จะเจอหลาย ๆ ตัวนะครับ เราทำการ map field ได้ทันทีเลย ก็เลือกจาก tag แล้วก็ทำทีละตัวทีละตัวนะครับนี่ก็จะมีวาล์วทั้งหมดอยู่ 5 ตัวทำการ map ได้เลยในส่วนของโค้ดแล้วก็ number นั่นเอง เสร็จแล้วกดปุ่ม Done นะครับ ต่อไปเราจะ sync ในส่วนของอุปกรณ์ที่เป็น instrument ครับ ก็เลือกไปที่ตัวหัวบอลลูน instrument เสร็จแล้วก็คลิกไปที่จุดนะครับ เลือกไปที่ text ข้อความได้เลย ก็จะมีอยู่ 2 type กับ loop number นะครับ type ก็คือ PG number ก็คือ 02 นั่นเอง อันนี้แหละครับ เสร็จแล้วเราไปที่ตัว Data Explorer ลองเช็คดูครับ ตอนนี้ถ้าเราคลิกไปที่ Item Equipment Instrument เราก็จะเห็น Data Tag ที่เกิดจากการ convert นะ อันนี้ก็จะเป็น process line นะครับ สังเกต process line อาจจะมี line minor ที่เรายังไม่ได้ใส่ไซส์เห็นไหมครับ เราก็สามารถที่จะคลิกไปซูมไปที่ตำแหน่งที่เราต้องการ เสร็จแล้วก็เลือกไปที่เส้นนะครับ แต่สังเกตว่าเส้น main อันนี้เนี่ย ก็คือมันเป็น 8 นิ้วอยู่แล้ว เราก็เลือกไป line minor สังเกตเห็นไหมครับ ยังไม่ได้ใส่ในข้อมูลของไซส์เราก็เปลี่ยนเป็นไซส์ 4 นิ้ว เขาก็จะอัปเดต Data ให้กับเรา ถ้าเราดูจากตัว Data Explorer เห็นไหมครับลายที่ 2 เสร็จแล้วก็กดโอเค ข้อมูล Data Explorer ไว้สำหรับตัวรีวิวตัวทานนั่นเองนะครับ ข้อมูลบางทีเราอาจจะใส่ไม่ครบ อันนี้แล้วก็จะเป็นในส่วนของการ convert PI drawing จาก CAD ทั่วไปเข้ามาเป็นในส่วนของ SolidPlant P&ID นั่นเองนะครับ
ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะครับยังไงแล้วนะครับเพื่อเป็นการให้กำลังใจกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อติดตามชมคลิปใหม่ๆของผมนะครับ